สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูต้านะคะ หรือคุณครูยุวดีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะนักเรียนทุกคนนะคะจะได้เรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราทุกคนนะคะจะได้เรียนในเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนั่นเองค่ะ เรื่องนี้ยากมากเลยนะคะนักเรียนอ่านักเรียนพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ การเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ สามารถทำได้สองวิธีนะคะเด็กๆอ่าเราจะมาดูวิธีที่หนึ่งกันเลยนะคะ วิธีที่หนึ่งคือทำด้วยการหารนั่นเองค่ะ พิจารณาการเปรียบเทียบนะคะหกส่วนสิบสองและเศษสามส่วนสี่นะคะ เราจะทำการเปรียบเทียบเลยนั่นเองนะคะ เด็กๆ เปรียบเทียบยังไงนะคะ เปรียบเทียบโดยการหาร ทำให้ส่วนมันเหลือเท่ากับสี่ คือส่วนที่น้อยที่สุดก็คือสี่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องทำสิบสองเนี่ยให้กลายเป็นส่วนสี่ให้ได้ โดยยังไงคะ โดยการหารนั่นเอง อ่าไหนใครรู้บ้างว่าเราต้องเอาอะไรมาหาร หกส่วนสิบสอง แล้วทำให้ส่วนมันเหลือแค่สี่คะนักเรียน เนื่องจากนะคะคุณครูจะทำให้ดูนะคะ เนื่องจากหกส่วนสิบสอง เด็กๆต้องนำหกส่วนสิบสอง มาหารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งแล้วทำให้ส่วนมันเหลือสี่เท่ากับสามส่วนสี่นะคะ โดยคุณครูนะคะจะเอาสามนั่นเองค่ะสามมาหารทั้งเศษและส่วนนะคะ เวลาที่เราหารนะ สามเท่าไหร่ได้หกคะเด็กๆ อ่า สาม สองเป็นหกนั่นเอง สามเท่าไหร่ได้สิบสองนะคะ ก็คือสาม สี่นั่นเอง ทีนี้เด็กๆก็จะได้ส่วนที่เท่ากันแล้วค่ะ หกส่วนสิบสอง เศษหกส่วนสิบสอง สามารถทำให้ส่วนเหลือสี่ โดยการที่เอาสามมาหารนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้เป็นสองส่วนสี่นะคะ สอง อ่า หกส่วนสิบสอง ทำให้เป็นเศษส่วนที่เท่ากัน ก็จะได้เป็นสองส่วนสี่นั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนก็ได้เศษส่วนที่เท่ากันแล้ว และ สองส่วนสี่ น้อยกว่าสามส่วนสี่ อ่า แล้วเราพิจารณาได้ยังไงว่ามันน้อยกว่าคะ ในเมื่อเศษ ในเมื่อส่วนนะคะ ขอโทษทีค่ะ ในเมื่อส่วนมันเท่ากันแล้ว ให้เด็กๆดูเฉพาะเลขเศษตัวเดียวข้างบนค่ะ เลขไหน อ่า สอง มันยังไงกว่าสามคะลูก สอง มันน้อยกว่าสามแน่นอน เพราะฉะนั้นเศษสองส่วนสี่จึงน้อยกว่าสามส่วนสี่ อ่า เก่งมากๆค่ะ ดังนั้นเราก็เลยสามารถสรุปได้ว่า สิบหกส่วนสิบสอง นั้นเป็นยังไงคะ น้อยกว่าสามส่วนสี่นั่นเองค่ะ ตอบเป็นเลขไทยนะคะ ตอบตอบหกส่วนสิบสอง น้อยกว่าสามส่วนสี่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างถัดไปเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างตัวต่อไปได้เลยค่ะ โอเคค่ะ นักเรียนนะคะ คุณครูก็จะมาพานักเรียนนะคะ ทำตัวอย่างที่สองนะคะ เราจะเปรียบเทียบเศษส่วนสามารถทำได้กี่วิธีคะเด็กๆ สองวิธีนั่นเองค่ะ การเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ สามารถทำได้สองวิธีด้วยกัน และวิธีที่สองนั่นก็คือวิธีการคูณนั่นเองค่ะ พิจารณาการเปรียบเทียบนะคะ เราใช้เศษส่วนตัวเดิมนะ ก็คือเศษหกส่วนสิบสองและเศษสามส่วนสี่ค่ะ เอ๊ะ คุณครูคะ เปรียบเทียบโดยการคูณทำยังไง อ่า แตกต่างจากการหารยังไงนะคะ วิธีที่สองนะคะ วิธีเปรียบเทียบด้วยการคูณก็คือ เด็กๆต้องทำให้ส่วนตัวที่น้อยที่สุดนะคะ มีจำนวนเท่ากับส่วนอีกจำนวนหนึ่งที่มากกว่า โดยณจำนวนนี้ก็คือเด็กๆต้องทำให้เศษสามส่วนสี่ มีส่วนเท่ากับเศษหกส่วนสิบสอง นั่นคือต้องทำให้สี่นั้นเท่ากับสิบสอง เราจะทำได้ยังไง ทำได้โดยการคูณนั่นเองค่ะ เนื่องจากสามส่วนสี่ คูณกับอะไรแล้วจะได้เท่ากับ ได้ส่วนเป็นสิบสอง เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าเวลาคูณนะคะ ให้นำมาคูณทั้งเศษและส่วน เศษคือด้านบน ส่วนคือด้านล่างนั่นเองค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็เอา สามมาคูณนั่นเอง สามคูณทั้งเศษและส่วนนั่นเองค่ะ สามคูณสามได้เท่าไหร่ ได้เก้า และสามคูณสี่ได้เท่าไหร่ ได้สิบสอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เศษเก้าส่วนสิบสอง ซึ่งได้ส่วนที่เท่ากันแล้ว อ่า เราได้ส่วนที่เท่ากันแล้วนะคะ นั่นก็คือส่วนสิบสองนั่นเอง เราพิจารณาได้จากนะคะ สามส่วนสี่ สามารถทำให้เป็นเศษส่วนที่เท่ากันได้เป็น เก้าส่วนสิบสอง แค่นี้เราก็จะมีจำนวนสองจำนวนที่มีส่วนเท่ากันแล้วนั่นเองค่ะ และ หกส่วนสิบสอง น้อยกว่า เก้าส่วนสิบสอง เอ๊ะ ทำไมมันถึงน้อยกว่าคะคุณครู คุณครูบอกเด็กๆแล้วในเมื่อนะคะ ส่วนเราเท่ากันแล้ว เราจะพิจารณาแค่ตัวเศษอย่างเดียวค่ะ ตัวเศษที่อยู่ข้างบนนั่นเอง ซึ่ง หก และ เก้า หก น้อยกว่า เก้า เพราะฉะนั้นเศษ หก ส่วนสิบสอง ก็เลยต้องน้อยกว่าเศษ เก้า ส่วนสิบสอง นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ดังนั้นนะ หก ส่วนสิบสอง ก็ต้องน้อยกว่า สามส่วนสี่ เอ๊ะ ทำไมมันน้อยกว่า สามส่วนสี่ล่ะคะคุณครู เด็กๆอย่าลืมนะคะ ว่าณตอนนี้เราแปลง สามส่วนสี่ ให้กลายเป็นเศษส่วนที่เท่ากัน เพราะฉะนั้น สามส่วนสี่ มีค่าเท่ากับ เก้าส่วนสิบสอง นะคะ อ่า ตอบตอบได้เลยค่ะ หกส่วนสิบสอง ก็เลยต้องน้อยกว่าเศษ สามส่วนสี่ นั่นเอง เพราะที่จริงแล้วเศษ สามส่วนสี่ มันก็คือเศษอะไรคะลูก เศษ เก้า ส่วนสิบสอง นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ สำหรับวิธีการคูณก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างตัวต่อไปได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เด็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในตัวอย่างตัวต่อไปนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ สามารถทำได้สองวิธีเหมือนเดิมค่ะ แล้วแต่ความถนัดของเด็กๆได้เลยนะคะ อ่า วิธีที่หนึ่งคือการหารนะคะ ขอทบทวนอีกรอบนะคะ การหารนะ พิจารณาการเปรียบเทียบเราจะเปลี่ยนจำนวนนะคะ ห้าส่วนยี่สิบห้า และ สามส่วนห้า นะคะ การหาร การเปรียบเทียบเศษส่วนโดยวิธีหารเด็กๆต้องทำ ต้องดูนะคะ ดูจำนวนที่มีเศษส่วนเยอะ ทำให้ส่วนที่มันเยอะเนี่ยได้เท่ากับส่วนที่มันตัวที่มันน้อย เพราะฉะนั้นเราต้องทำส่วน ยี่สิบห้า ให้กลายเป็นส่วน ห้า ให้ได้ โดยเราต้องนำอะไรมาหาร ยี่สิบห้า ถึงจะได้เป็นส่วน ห้า นั่นเองนะคะ คุณครูก็จะได้นะคะ เนื่องจาก ห้าส่วนยี่สิบห้า นะคะ หารอะไรดีเอ่ย แล้วถึงจะทำให้ส่วนมันได้ ห้า คุณครูก็เลยเอา ห้า หารนั่นเอง อ่า ห้า หารนะคะ เด็กๆต้องหารทั้งเศษและส่วนนะ ห้า หนึ่งเท่าไหร่ อ่า ห้าเท่าไหร่ได้ห้า ห้าเท่าไหร่ได้ห้า นั่นก็คือ ห้า หนึ่งได้ห้า นั่นเอง ห้าเท่าไหร่ได้ยี่สิบห้า ห้า ห้าได้ยี่สิบห้า เรียบร้อยแล้วค่ะ เราเปลี่ยนจากห้าเศษห้าส่วนยี่สิบห้ากลายเป็นเศษหนึ่งส่วนห้าเรียบร้อยแล้วนะคะห้าส่วนยี่สิบห้าทำให้เป็นเศษส่วนที่เท่ากัน จะได้เป็นหนึ่งส่วนห้านั่นเองนะคะ และหนึ่งส่วนห้านะคะ น้อยกว่าสามส่วนห้า เอ๊ะ ทำไมมันน้อยกว่าสามส่วนห้าคะคุณครู ทำไมมันน้อยน้อยกว่าสามส่วนห้าคะ เพราะว่ายังไงคะ อ่า คุณครูบอกนักเรียนแล้วว่าตอนนี้เราได้ส่วนที่เท่ากันแล้ว นั่นก็คือส่วนห้านั่นเอง เราก็เลยต้องพิจารณาเฉพาะเศษข้างบนค่ะ เศษตัวข้างบนคือเศษหนึ่งส่วนห้า พิจารณาเฉพาะเลขหนึ่ง และเศษสามส่วนห้า พิจารณาเฉพาะเลขสามนะคะ หนึ่งมันน้อยกว่าสามอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเศษส่วนก็คือเศษหนึ่งส่วนห้า มันก็ย่อมต้องน้อยกว่าเศษสามส่วนห้านั่นเองค่ะ ดังนั้นห้าส่วนยี่สิบห้าจึงน้อยกว่าสามส่วนห้า เอ๊ะ คุณครูคะ แล้วห้าส่วนยี่สิบห้ามันมาจากไหนคะ เด็กๆห้ามลืมนะคะว่าตอนนี้เราเปลี่ยนนะคะ เราได้ทำการเปลี่ยนแล้ว ห้าส่วนยี่สิบห้ามันก็คือเศษหนึ่งส่วนห้านั่นเองค่ะ ตอบตอบห้าส่วนยี่สิบห้าก็เลยต้องน้อยกว่าสามส่วนห้านั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างตัวต่อไปได้เลยค่ะสำหรับตัวอย่างตัวต่อมานะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนเหมือนเดิมค่ะ แต่ตัวต่อมาจะทำด้วยการคูณ จำนวนจำนวนเดิมนะคะ เด็กๆ นั่นก็คือห้าส่วนยี่สิบห้าและสามส่วนห้านั่นเอง เมื่อกี้เราทำการหารแล้ว การหารเราต้องลดส่วนจากที่มากกว่า ให้เท่ากับส่วนที่น้อยกว่าใช่ไหมคะ แต่เมื่อเปลี่ยนเป็นการคูณ เด็กๆต้องทำส่วนที่น้อยกว่า ให้เท่ากับส่วนที่มากกว่านั่นเองค่ะโดยต้องเอาจำนวนที่ส่วนน้อยกว่านั้นมาคูณ คูณอะไรจึงจะได้เท่ากับส่วนที่มากกว่า อ่า คูณอะไรดีเอ่ยนะคะ เราจะเอาสามส่วนห้าไปคูณกับอะไรนะ ส่วนของเขาถึงจะได้ยี่สิบห้า ซึ่งคุณครูก็ได้นำห้ามาคูณนั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆสามารถคูณได้เลยนะ ห้า สามเป็นเท่าไหร่ เป็นสิบห้า และห้า ห้าเป็นเท่าไหร่ เป็นยี่สิบห้านั่นเองนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ส่วนยี่สิบห้าเท่ากันแล้วค่ะ เราสามารถเปลี่ยนสามส่วนห้าให้ทำเป็นเศษส่วนที่เท่ากันก็จะได้เป็นสิบห้าส่วนยี่สิบห้า ทำโดยการคูณนะคะ และ ห้าส่วนยี่สิบห้าน้อยกว่าสิบห้าส่วนยี่สิบห้า เอ๊ะ ทำไมมันถึงน้อยกว่าคะ เหมือนเดิมค่ะ คุณครูบอกเด็กๆแล้วว่าในเมื่อส่วนเราเท่ากันแล้ว ส่วนที่เราต้องพิจารณาก็คือส่วนของตัวเศษนั่นเองค่ะ เศษห้าส่วนยี่สิบห้าเราดูเฉพาะส่วนเศษคือเลขห้า ส่วนเศษสิบห้าส่วนยี่สิบห้าเราดูเฉพาะส่วนเศษคือสิบห้า เพราะฉะนั้นห้าส่วนยี่สิบห้ามันก็เลยต้องน้อยกว่าสิบห้าส่วนยี่สิบห้านั่นเองนะคะเด็กๆ เท่านี้เราก็สามารถตอบได้แล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ ห้าส่วนยี่สิบห้านะคะ ก็เลยน้อยกว่าสามส่วนห้านั่นเอง และตอบตอบค่ะ ห้าส่วนยี่สิบห้าก็น้อยกว่าสามส่วนห้านั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะดูตัวอย่างกับคุณครูนะคะ ได้เข้าใจอย่างดีแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำ แต่เราจะทำไปด้วยกันก่อนสองข้อ แล้วต่อจากนั้นเด็กๆไปทำเองนะคะ อ่า ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มสองนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ทำหน้าที่สิบสามค่ะ หน้าที่สิบสามนะคะ แต่เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆทำนะคะ ข้อหนึ่งและข้อสองเพื่อเป็นตัวอย่างนะคะ โอเคค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ นักเรียน อ่ะ ข้อที่หนึ่งโจทย์มีอยู่ว่า เศษสี่ส่วนสิบนะคะ บล็อกคือกล่องสี่เหลี่ยม แล้วก็สามส่วนยี่สิบ ในโจทย์ให้เด็กๆพิจารณาเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ เราต้องทำให้เศษส่วนเท่ากันก่อน โดยคุณครูเลือกทำเศษสี่ส่วนสิบนะคะ ให้กลายเป็นส่วนที่มากที่สุดนั่นก็คือส่วนยี่สิบนั่นเอง เราจะทำยังไงให้เศษสี่ส่วนสิบนั้นกลายเป็นส่วนยี่สิบ เราต้องเลือกการคูณนั่นเองค่ะ เลือกการคูณนะ เนื่องจากนะคะ เศษเศษสี่ส่วนสิบจะทำให้ส่วนมันเป็นยี่สิบนะ เราต้องเอาสองเข้ามาคูณนั่นเองค่ะ อ่า สองที่เข้ามาคูณนั้นต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะได้ออกมา สอง สี่ เป็นเท่าไหร่ สี่ สอง เป็นแปด สิบ สอง เป็นยี่สิบนั่นเองนะคะ เราก็จะได้เศษแปดส่วนยี่สิบ ซึ่งตอนนี้ส่วนเราเท่ากันแล้วนะ อ่า เราได้ส่วนที่เท่ากันแล้วนะคะ และแปดส่วนยี่สิบนะคะ ก็มากกว่าสามส่วนยี่สิบ มากกว่าพิจารณาตรงไหน ตอนนี้ส่วนเขาเท่ากันแล้วนะ เราจะพิจารณาตัวเศษที่อยู่ข้างบนนั่นเองค่ะ ซึ่งแปดมากกว่าสามนั่นเอง ดังนั้นสี่ส่วนสิบเลยต้องมากกว่าเศษสามส่วนยี่สิบ อ่ะ มากกว่าได้ยังไง เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าตอนนี้เราทำสี่ส่วนยี่สิบนะ ตอนนี้เขากลายเป็นเศษแปดส่วนยี่สิบแล้วนะคะ ที่เราแปลงมานะ ที่เราเปลี่ยนมานะ สี่ส่วนยี่สิบตอนนี้เป็นแปดส่วนยี่สิบ เพราะฉะนั้นเราก็พิจารณาว่าแปดส่วนยี่สิบหรือสี่ส่วนสิบนั้นมันมากกว่าสามส่วนยี่สิบนั่นเองค่ะ แล้วก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะ สี่ส่วนสิบมากกว่าสามส่วนยี่สิบนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างที่สองนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อที่สองนะคะ โจทย์ให้มาสามส่วนแปดบล็อกกล่องสี่เหลี่ยม แล้วก็หนึ่งส่วนสอง เราจะทำอย่างไรนะคะ คุณครูเลือกทำนะคะ ให้ได้ส่วนที่เยอะที่สุด โดยการทำให้สองเนี่ยกลายเป็นแปด โดยการคูณเหมือนเดิมค่ะ ต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อน โดยเลือกหนึ่งส่วนสอง ทำให้ส่วนเป็นแปด ทำยังไงคะ ต้องเอามาคูณค่ะ คูณกับอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เนื่องจากหนึ่งส่วนสองนะคะ ต้องคูณกับอะไรเอ่ย ส่วนถึงจะได้เท่ากับแปด อ่า ก็คือต้องคูณกับสี่นั่นเองค่ะ สี่ที่เรานำมาคูณต้องคูณทั้งเศษและก็ส่วนนั่นเองนะคะอ่า เราคูณกันเลย สี่ หนึ่งได้สี่ สี่ สองเป็นแปด อ่า เราได้เรียบร้อยแล้ว สี่ส่วนแปด เรียบร้อย ตอนนี้ส่วนของเราเท่ากันแล้ว นั่นก็คือ สามส่วนแปด และสี่ส่วนแปด นั่นเอง ซึ่งสี่ส่วนแปดนี้ นั่นก็คือจำนวนเศษหนึ่งส่วนสอง นั่นเองค่ะเราก็จะพิจารณาได้เลยค่ะว่า สามส่วนแปด น้อยกว่า สี่ส่วนแปด เอ๊ะ ทำไมมันน้อยกว่าคะ ซึ่งคุณครูบอกแล้วว่าถ้าส่วนเท่ากันเมื่อไหร่ ให้เด็กๆดูเฉพาะตัวเศษที่อยู่ข้างบน อ่า ซึ่งสี่มันมากกว่าแปดอยู่แล้ว และสี่มันมากกว่าสามนะคะ เพราะฉะนั้นเศษสามส่วนแปดเลยน้อยกว่าเศษสี่ส่วนแปดนั่นเอง ดังนั้นเราก็จะได้สามส่วนแปดน้อยกว่าหนึ่งส่วนสอง ซึ่งหนึ่งส่วนสองของเรานะคะ หนึ่งส่วนสองของเรานะที่นี้นะ ก็คือ สี่ส่วนแปดนั่นเองค่ะ ตอบตอบสามส่วนแปดน้อยกว่าหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ได้ยกตัวอย่างนะคะ ในแบบฝึกหัดให้นักเรียนดูแล้วสองข้อนะคะ ที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนไปทำเองนะ คนไหนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ถ่ายรูปส่งครูต้าทันทีนะ ไม่ต้องรีรอนะคะ หรือถ้าใครไม่ไม่สะดวกนะคะ รอผู้ปกครองกลับมาตอนเย็นแล้วค่อยส่งก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ครูต้าก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ